สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวธาตุไฟค่ะได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วอาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้น ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อ เป็นแนวทางหรือดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวธาตุน้ำ เอ้ย โทษค่ะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ทั้งคนโสดแบบโสดสนิทและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ The Fool ค่ะ ไพ่ High Priestess นะคะ ไพ่ คิงถือถ้วย และเป็นไพ่ แปดไม้เท้า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ แล้วก็มีชาววันจันทร์ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมาสาเหตุเบื้องต้นสำหรับคนโสดแบบโสดสนิทเลยที่ทำให้คุณและเขาต้องเลิกลากันและทำให้คุณกลายเป็นคนโสดหนึ่งนะคะ เพราะว่า ตามหน้าไพ่หลุดออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกทางเลือกมือที่สามนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า มีระยะทางระยะห่างเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ หรือออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่มีอนาคต ดังนั้นฉันอยู่กับเธอ ฉันไม่มีอนาคต ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ มีอนาคตเป็นของตัวเองก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ส่วนคนโสดแบบมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะ เข้าไป เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับคนที่มีเจ้าของหรือกับคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนไม่ได้ไง อืม นะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมบรรยากาศความรักเป็นยังไงบ้างมาดูกันค่ะ สิบ ดาบค่ะ ไพ่ Lover ไพ่เดทค่ะ โอ้ มาทั้งสิบดาบมาทั้งเดทเลยนะคะ และเป็นไพ่สองไม้เท้า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม สำหรับคนโสดแบบโสดสนิทเลยแม่มองว่าน่าจะ น่าจะพักกายพักใจนะคะ นะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีคนเก่าๆวนกลับเข้ามาแต่ตัวคุณน่าจะไม่ได้เลือกอะ คุณน่าจะแบบไม่เอาแล้วนะคะ ก็คือแบบเออจบกันไปก็ดีละอะไรอย่างเงี้ย ฉันเออเราอย่าเข้ามาเว้นระยะไว้เถอะอะไรประมาณนี้นะคะ คุณโฟกัสอนาคตของตัวเองไว้ก่อน ส่วนคนโสดที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในเมื่อมันไม่ชัดเจนในช่วงเดือนธันวาคมนี้สิ้นปีหกแปด คุณอาจจะเคลียร์ความไม่ชัดเจนนี้ออกจากชีวิตคุณแล้วเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าก็ได้ หมายถึงว่าถ้าหากว่าภายในธันวาเนี้ยภายในสิ้นปีหกแปดเนี้ยยังไม่ชัดเจนอีก คุณอาจจะเลือกที่จะจบไม่คุยแล้วแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกสำหรับคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาดูกันว่าคุณและคนที่คุณคุยอยู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุไฟก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคุยของคุณนะคะ มาดูกัน ไพ่สามไม้เท้าค่ะ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ สเตนค่ะ และเป็นไพ่หกถ้วยนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่คนนี้ เอาจริงๆแล้วคุณน่ะ ที่ผ่านมาคุณตั้งใจนะ คุณตั้งใจเรียนรู้ ตั้งใจศึกษา ตั้งใจทำความรู้จัก ตั้งใจที่จะแบบประคับประคอง หรือตั้งใจที่จะเรียนรู้คนคนนี้อะค่ะ คุณปรับตัวได้เยอะมากๆเลยนะคะ คุณยอมเขาทั้งๆที่ยังเป็นคนคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ย ยอมปรับ ยอมอ่อนลงอะไรต่างๆ ลดอีโก้ ลดความรู้สึก ลดอะไรทุกอย่างเพื่อที่จะปรับจูนให้กับ ให้เข้ากับคนคนนี้ได้ คุณชอบเขามากๆถึงขั้นนั้นเลยนะ แต่เพียงแต่ความสัมพันธ์เนี้ยเมื่อมันมองไม่เห็นโอกาสแล้วก็มันก็หยุดนิ่งมาตั้งนาน ไม่มีท่าทีที่จะพัฒนา มันเลยทำให้ตัวคุณ เลือกที่จะหันกลับมามองอนาคตของตัวเองว่า ไปต่อแล้วได้อะไร อืม ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุยอยู่นะคะ คนที่คุณคุยอยู่คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกัน ฮาโลฟันค่ะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนดี เป็นคนดีก็ไม่ได้จะแปลว่าจะต้องเป็นคนรัก ถูกต้องไหม เออ ความดีแลกความรักไม่ได้นะคะ ไพ่ หนึ่งเหรียญ ไพ่เด็กถือถ้วยและเป็นไพ่หนึ่งดาบ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคุยที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วย มีชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ เขาคนนี้นะคะ คนคุยของคุณคิดแล้วรู้สึกอย่างไร อย่างที่บอกค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนดีเป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนที่น่าจะ น่าจะ น่าจะเข้ากันได้ เป็นโอกาสดีๆใน ในชีวิตที่จะได้ทำความรู้จักกับคุณ อ่า แต่เหนือสิ่งอื่นใดไพ่ไฮโลแฟนมันขึ้นมาค่ะ ไม่ใช่ไม่ชอบ ชอบ แต่ว่าไม่มากพอ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ซึ่ง เปรียบเทียบกับหน้าไพ่สีใบข้างบนของคุณแล้วอะ ไม่เท่ากันนะคะ มันเลยทำให้ คุณรู้สึก เหนื่อยไง สิ่งที่เขาให้คุณกับสิ่งที่คุณทำให้เขามันไม่เท่ากัน คุณทำมากกว่า คุณให้มากกว่า คุณทุ่มเทมากกว่า ก็เป็นฝ่ายคุณนี่แหละที่เหนื่อยมากกว่า แต่ฝั่งเขาดูชิลๆไปเลยดูแบบว่า โอ้โห นี่คือสิ่งที่ คนคนนึงได้รับหรออะไรอย่างเงี้ย เราได้รับหรอ เราได้รับขนาดนี้เลยหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงแล้ว เขาก็ต้องทำกับคุณเช่นเดียวกันแบบนั้น เช่นเดียวกัน เหมือนที่เขา เหมือนที่คุณทำกับเขา แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ทำไง คุณให้เขามาสิบอย่างเงี้ย เขาให้กับคุณมาแค่ สี่ห้าอย่างเงี้ย นึกออกปะ มันก็เลยกลายเป็นฝั่งคุณแหละที่เหนื่อยนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นยังไง ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม เอาคำใบแรกค่ะ The Moon ห้า ถ้วย เด็กถือดาบนะคะ หนึ่งถ้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในส่วนของ เอ่อ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดแบบโสดสนิท คุณตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกจากชีวิต หมายถึงว่าตัดเรื่องความรักอะค่ะนะ คุณผิดหวังเสียใจอยู่ คุณเจ็บอยู่ โอกาสมีเข้ามาไหม มีเข้ามาแต่คุณไม่เอา ส่วนคนโสดแบบที่มีคนคุย คุณน่าจะผิดหวังเสียใจ และให้โอกาสคนที่คุยอยู่มาหลายครั้งหลายคราวแล้ว แล้วมันก็ยังไม่ชัดเจน ถามเท่าไหร่ก็ยังไม่ชัดเจน ยังอ้ำอึ้งนะคะ ยังแบบทำให้คุณผิดหวังเสียใจอยู่บ่อยๆ ตัวคุณเองก็อาจจะเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยอยู่นั้นทิ้งไปด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ Empress ไพ่ Justice ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ The Star ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในส่วนของคำแนะนำนะ ไพ่บอกว่ารักตัวเองก่อนนะคะ อย่ารักคนอื่น อย่าแคร์คนอื่น ไปมากกว่าความรู้สึกและความรักตัวเองนะคะ อืม เท่านั้นเลยนะ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ จงยุติธรรมกับความรู้สึกกับสิ่งที่ให้ไปและต้องได้รับกลับมา นึกออกไหมนะคะ อย่าเสียเปรียบเสียความรู้สึกให้ใคร ความรักมันต้องเติมเต็มกันทั้งคู่ ไม่ใช่ว่าจะต้องเสียเปรียบหรือได้เปรียบในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มันต้องเสมอกันเนาะ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ